สวัสดีครับ ผมเหน่งจาก FLASH SALE PROP รับทำการตลาดและโฆษณาหาผู้ซื้อมาซื้อทรัพย์ของท่านครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้มีทรัพย์ใหม่มานำเสนออีกแล้วครับ เป็นคอนโดอยู่ริมทะเล จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชา ห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะครับ จะมีอยู่ที่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 1 ห้องนั่งเล่น ขนาดเนื้อที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 140 ตารางเมตรนะครับ อยู่ชั้นที่ 13 ครับ ห้องนี้เป็น fully furnished นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ใช้ครบทุกอย่างเลยครับ และณช่วงนี้เรายังมีโปรโมชั่นเป็นค่าเช่าส่วนลดอีก 10,000 บาทด้วยนะครับ ข้างในนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคอนโดนี้เรายังมีให้เลือกอีกหลายห้องนะครับ หากคุณลูกค้าสนใจห้องนี้หรือห้องอื่นๆ คุณลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ